สวัสดีครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิลือ เก็บเห็ดปวกได้พี่น้องเด้อ เนี่ยครับผมเฮาอยู่กับ ทนายเฮาพี่น้อง ไหนทนาย
นู่น
โอ้พี่น้องพี่ มันอยู่ในหลืบเด้อพี่น้อง นี่ครับผม นี่หลืบปูนเนี่ยพี่น้องนี่โอ้พี่น้องเอ้ย
นี่
นี่ครับผม
นี่อีก
อยู่ข้างในเหรอครับผมนี่ โอ้เห็ดปวก เดี๋ยวพี่น้องเห็นไหม เฮ้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่นี่ นี่ครับผม
โล่งๆ
อ้านี่ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอของแซ่บแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้เขาก็เก็บด้วยพี่น้อง ไอ้ทนาย อ้าดิเอาเก็บมาเก็บมาเร็ว มา อยู่กรุงก็มีมีเห็ดให้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเด็กเทพเด็กเทพเก็บเห็ด
นี่ครับผม โอ้เด็กเทพเก็บเห็ดครับ นี่พี่น้อง ได้แล้วครับผม นี่ครับผมโอ้ขายาวๆเลย พี่น้องเอ้ย ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ได้กับเขาแล้วอีกแล้วพี่น้อง อยู่ข้างใต้เนาะ นี่ครับผม นะมุดมามุดมา โอ้พี่น้องเอ้ย มันขึ้นอยู่ใต้ข้างใต้ ข้างใต้ปูนเลยพี่น้อง เอ้ย
นี่
โอ้นี่ครับ แต่ไม่อีกเลยพี่น้อง
เย้
ค่อยๆค่อยๆ นี่ครับผม มันอยู่นี่หลืบเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่หลืบ นี่พี่น้อง มันหลีอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ทำอีกแล้วครับผม เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละค่อยๆถอนมาค่อยๆถอนมา อุ้ยพี่น้องเอ้ย ข้างในข้างใน เด็กเด็กเด็กเทพเก็บ
เก็บเห็ด
เก็บเห็ดครับผม <laughs> โอ้มาพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ยังมีอีกหลายอยู่เลยใช่ไหม
หลาย
เนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยคุณ อยู่นี่หลืบแล้วครับผม อ่านี่ อีข้างในข้างในข้างในอีก นั่นละมุดเข้าไปอีกคุณ เบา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 
โอ้
นั่นหักย่อย นั่น เบาเบาค่อยๆดึงออกมา อีพี่น้องดอกใหญ่เลย อุ้ย งามครับ ข้างในมีอีกข้างในมีอีก
โอ้
อุ้ย อยู่นี่หลืบพี่น้องเอ้ย ข้างในข้างในมีอีกข้างในนั่นแหละ มีอีกมีอีกพุ่นข้างในอีกโอ้ข้างในมีอีก มีอีกพุ่น เห็นบ่ เห็นละ โอ้โหพี่น้องเอ้ย
โอ้
อาด โอ้
เบิดแล้วบ่
มึงดียัง เอ๊ะ มีอีกบ่ฟังคุณ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
อ่ามึงดีๆก่อนฮะมึงดีๆก่อน
เบิดแล้ว
เออนี่แม่นบ่ ฟังคุณเมื่อกี้
บ่
นี่ครับผม
ไปดูไปอ้อมดูฝั่งดูฝั่งนู้นมา
นี่ ได้ละพี่น้องได้อีกแล้ว ได้กับข้าวเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม เห็ดปวกออกกลางกรุงโอ้ยแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย
เดี๋ยววันกลางวันค่อยมาหากันใหม่แล้วกันเนาะ เอาตำนี่ก่อน
เฮ้ยพอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกลางวันก่อน โอ้ยมีอีกหลายอยู่หรอก
เอามาจับมาโชว์ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งไง นี่ครับผม เป็นไงทนาย
เออก็พอได้ต้มแล้วนะใส่บวบใส่อะไรพร้อมนะ
พอ <laughs> ครับผม เห็ดปวกเนาะ นี่ครับอืม
เจอ เจอเด็กเทพเก็บเห็ด
<laughs> เออพี่น้องเลย
เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวเราสิหากันใหม่อีกคงโอ้ยคงหลายอยู่
ครับผม นี่เห็ดปวกไก่น้อยนะครับพี่น้องครับนี่ครับอยู่กับทนายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมมื้อนี้ได้ กะสิได้พ่อพ่อมกหนึ่งเนี่ยพี่น้องกันแกงกับเส้บัวเผากับมีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม
นี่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 บวบบวบกำลังอ่าบวบก็มีอะไรก็มี
นี่บัวเผามี นี่ครับผม มีเซ็ตเรียบร้อยพี่น้อง นี่ คลิปนี้ก็คือเก่าแล้วครับผมฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นแรงใจ ให้น้ำแม่ได้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอา ได้แล้วครับมกหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ลงตัวพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง